สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนุ่นคีตภัทรจันแดงนะคะ อยู่กันที่ช่อง ThaiPurtalk ที่เพจ THAIPurchasing นี้นะคะ เวลาสองทุ่มครึ่งแบบนี้ก็แน่นอนค่ะ กลับมาเจอเจอกันที่เดิมนะคะ ก็วันนี้ค่ะนุ่นนำเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับพฤติกรรมชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะเป็นอยู่นะคะ นี่ข้างล่างนี้เลย ก็บอกว่าหยุดพฤติกรรมง่วงนอนตอนเช้า แต่ตาสว่างตอนกลางคืน ใครเป็นบ้างยอมรับมาซะดีๆยกมือเลย คนแรกนะคะ นุ่นก็เป็นเหมือนกัน แต่เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าวันนี้นุ่นจะมาบอก เก้า เหตุผลนะคะ ทำไมเราควรที่จะฝึกให้เป็น Morning person กันนะคะ Morning person ก็คือคนที่ตื่นแต่เช้านั่นเอง คนตื่นเช้านั่นเองนะคะ อืม จริงๆมันมีข้อดีมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ แต่เชื่อว่าหลายๆท่านก็แบบ อืม บางคนก็คิดว่า เออ ตอนกลางคืนน่ะ หัวสมองมันแบบ มันโล่งกว่า มันปลอดโปร่งกว่าใช่ไหมคะ แต่แบบ บางทีสงสัย เอ๊ะ ตีหนึ่งแล้วทำไมยังไม่ง่วงอีก อะไรเงี้ย พฤติกรรมแบบนี้พบได้ทั่วไปนะคะ ในสังคมยุคแบบนี้เนาะ แทนที่แบบใกล้เวลาเที่ยงคืนเราจะเตรียมตัวนอนใช่ไหม หรือบางคนก็อาจจะ อ่า นอนหลับฝันดีไปแล้วนะคะ แต่ว่าอันนั้นน่าจะแบบรุ่นโตๆหน่อย อาจจะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ แต่หลังเที่ยงคืนสำหรับคนในยุคนี้เนี่ย เกิดอาการตาสว่างค่ะ นอนไม่หลับเลยทีเดียว ไม่รู้สึกง่วงนอนเลยนะคะ ยังนอนดูแบบ Netflix เลย เลื่อน หรือว่าเลื่อนจอมือถือไปอยู่เรื่อยๆนะคะ หลายๆพฤติกรรมที่ไม่เฮลตี้ของคนยุคดิจิทัลเนี่ย รวมๆ ก็ เห็นอยู่ตั้งแต่อายุยังน้อยประมาณแบบ สิบสาม สิบสาม สิบสี่ บวกอัพๆนะคะ จนถึงวัยทำงานตอนต้นเลยทีเดียว หรือแม้แต่วัยกลางคนนะคะ ประมาณ สี่สิบห้า บวกเนี่ย ก็หันมานอนดึกกันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ ทำไมพฤติกรรมนี้นะคะ เราถึงควร concern หรือว่ากังวล หลายๆท่านเนี่ยอาจจะถนัดใช้เวลาในตอนกลางคืน เงียบๆ อ่า บรรยากาศเย็นๆ อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่จริงๆค่ะ ท่านรู้หรือไม่คะว่ามีบทความนะคะ หรือว่ามี เอิ่ม แบบ หลายๆ หลายๆบทความเลยนะคะ ที่ ถ้าเกิดว่าเราลองค้นหาใน Google เนี่ย ก็จะเห็นว่าคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ย เขามักจะมีนิสัยตื่นนอนตอนเช้ากัน อ่า หรือว่าตื่นตอนเช้านั่นเองนะ เป็นคนที่ตื่นเช้านั่นเองนะคะ จริงๆแล้วค่ะ เขาบอกว่าควรที่จะเริ่มจากเปลี่ยนความเชื่อของตัวเองนะคะ สิ่งสำคัญอันดับแรกก่อนที่เราจะเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นคนตื่นเช้าหรือว่า Morning person เนี่ย เราต้องมีความเชื่อหรือว่าตั้งปณิธานก่อนว่าเราต้องเป็นคนแบบนั้นให้ได้ คล้ายๆกับเราเป็นผู้กำกับหรือว่านักเขียนนะคะ แล้วก็เราจะพยายามเปลี่ยนเนื้อเรื่อง เปลี่ยนสตอรี่ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วทุกอย่างก็เริ่มเริ่มจากการฝึกฝน ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรเป็นเวลานานๆนะคะ ก็ร่างกายเนี่ย ก็เหมือนจะแบบ อ่า มีการปรับเนาะ พยายามปรับหรือทำให้มันกลายเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ ร่างกายจะปรับโดยอัตโนมัติ เรื่องของการตื่นเช้าเองก็เหมือนกันค่ะท่านผู้ชม สมมุติว่าถ้าเราตั้งใจที่จะตื่นเช้าทุกวันเวลาตีห้าครึ่งเนี่ยค่ะ จากเดิม เก้าโมง ทำแบบนี้อยู่ประมาณ เก้าสิบ ครั้งติดต่อกัน เป้าหมายนั้นนะคะจะเป็นจริง อันนี้เป็น เอ่อ คำพูดของ อีฟ อาร์โน นะคะ เจ้าของบทความที่นำมาฝากวันนี้เนี่ยเป็นคนผู้พูดเอาไว้นะคะ และสิ่งที่สองค่ะที่ควรทำสำหรับปณิธานนี้ก็คือควรที่จะสวมบทบาทนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวตนว่าเราอยากจะเป็นใครนั่นเอง อ่า เราอยากเป็นใคร เราก็สวมบทบาทที่จะเป็นคนนั้นนะคะ ความคิดแบบนี้มันช่วยได้จริงๆ เพราะพื้นฐานของมนุษย์ จะมีมุม dark ซ่อนอยู่ท่านผู้ชมรู้ไหมคะ มุม dark นี้ก็คือความอยากเอาชนะนั่นเอง ดังนั้น ถ้าเกิดเราแปลงความเชื่อแล้วก็ คำพูดหยาบๆเนาะ สันดานดิบ สันดานดิบของมนุษย์มาใช้ในด้านดีๆเนี่ย อย่างเช่นการนอนตื่นเช้า หรืออยากเป็นเศรษฐีเพื่อเอาชนะใจตัวเอง มุมความคิดนี้นะคะ จริงๆมาจากเบนจามิน ฮาร์ดี นักเขียนหนังสือที่ได้รับความนิยมหลายเล่มเลยนะ แล้วก็เป็นนักจิตวิทยาที่มีชื่อเสียงด้วย ซึ่งได้พูดบนเวทีของ TED Talk เอาไว้ แล้ว หลายคนก็สงสัยว่าเราจะตื่นเช้าไปทำไม สวดมนต์เหรอ ตื่นมาทำไม หรือ หรือว่าเพื่อออกกำลังกาย เพราะจริงๆออกกำลังกายทำตอนเย็นก็ได้ อ่า แต่นี่ค่ะ ที่นุ่นจะนำมาฝากหลังจากนี้คือ เก้า เหตุผลนะที่ Eve Arnold ได้รวบรวมเอาไว้ว่าทำไมเราถึงควรเปลี่ยนตัวเองให้มีนิสัยเป็นคนตื่นเช้านะคะ จริงๆเลยมาดูอย่างแรกค่ะที่เป็นเหตุผล ว่าทำไมเราถึงควรที่จะตื่นเช้านะคะ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเขาบอกว่าเงียบสงบ อ่า เงียบสงบ อันนี้เราพูดถึงตอนที่แบบเป็นเช้ามืดเลยนะ เงียบ ความเงียบสงบหรือว่า เอ่อ เรียกว่า stillness เนี่ย มันเช้าวันใหม่เนี่ยมันคือถือว่าดีสุดแหละ สิ่งนี้ก็คือเป็นเรื่องจริงที่ทุกคนปฏิเสธไม่ได้เพราะอะไร ในขณะที่คนส่วนใหญ่ยังแบบอยู่ ในผ้าห่มยังนอนอยู่เนี่ยอาจจะเป็นเวลา ตีสี่ครึ่งหรือว่าตีห้าก็แล้ว ก็ ก็แล้วแต่นะ แต่เราเองตื่นขึ้นมาพร้อมกับอากาศที่สดชื่น ฟังเสียงนกร้อง แล้วก็เสียงลมพัดเบาๆรอบตัว อ่า ทุกท่านลองจินตนาการดูนะคะว่า โลกใบนี้ทั้งโลก อ่ะ มีแต่ เราเท่านั้น อ่า แล้วก็มีเสียงนกร้องเบาๆนะคะ สอดแทรกเข้ามานะคะ เนี่ยมันมันสดชื่นมากจริงๆ แล้วก็ไม่มีรถวิ่งบนถนนด้วยสำหรับใครที่ไม่ได้บ้านติดหน้าถนนใหญ่เลยเนาะไม่มีผู้คนเดินไปมา ไม่มีเสียงโทรศัพท์ ไม่มีเสียงอีเมลเข้า มีแค่ตัวเราเองกับโลก ช่วงเวลาแบบนี้นะคะสามารถเกิดขึ้นได้ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงเท่าที่คุณสามารถตื่นนอนได้ ความสงบแบบนี้ค่ะสามารถนำเราเข้าสู่ภาวะการทำงานที่ไหลลื่นนะคะไหลลื่นไหลลื่น หรือเรียกว่าเป็นแบบ the flow state of work นั่นเอง ซึ่งมันคือการ reset ระบบความคิดการทำงานของสมองที่แท้จริงค่ะ หรือถ้าจะพูดให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นหน่อยก็คือ คุณจะมีเวลาได้จัดการกับกองงานชิ้นโตๆก่อนใคร เพราะว่าเริ่มทำตั้งแต่เนิ่นๆ รู้หรือไม่คะว่าตามหลักจิตวิทยาเป็นไปได้ยากมากๆ ที่เราจะใช้เกณฑ์การทำงาน แปด ชั่วโมงต่อวันสำหรับทุกคน เพราะว่าเชื่อไหมคะประสิทธิภาพแล้วก็คลังพลังงานของแต่ละคนเนี่ยมีไม่เท่ากันนะคะท่านผู้ชม อืม ต่อมาค่ะ เราควรที่จะเวลาเราตื่นเช้าเนี่ยเขาบอกว่ามันจะทำให้มีเวลาคิดเยอะขึ้น เออ จริงหรือเปล่า มีเวลาคิดเยอะขึ้น ต่อเนื่องจากข้อแรกอย่างที่บอกเลย นอกจากทำให้ระบบการทำงานปลอดโปร่งแล้วนะคะ ความคิดของเราเนี่ยก็จะดีขึ้นตามไปอีกด้วย ดังนั้นในเมื่อเรามีเวลามากกว่าคนอื่นท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบทำให้ความคิดหลายๆอย่างที่เป็นบวกโผล่ขึ้นมาได้ค่ะ มีหลายๆคนไม่น้อยเลยนะที่เป็นนักครีเอทีฟหรือว่าทำงานเกี่ยวกับการวางแผนต่างๆ มักจะคิดออกอยู่บ่อยๆในวันที่ตื่นเช้า ท้องฟ้าสดใส แล้วก็บรรยากาศไร้ผู้คนให้แบบวุ่นวายใจนะ นอกเหนือจากนี้ช่วงเวลาตอนเช้าที่เงียบสงบเนี่ยยังมีส่วนช่วยทำให้เกิด passion ใหม่ๆ ง่ายกว่าช่วงเวลาอื่น ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบจากการทดลองหลายๆครั้งนะคะของเอ่อนักจิตวิทยาทั้งหลายนะคะจะเห็นว่าการตื่นนอนในเวลาตีห้าถึงประมาณตีห้าครึ่งเนี่ยเป็นช่วงที่จะช่วยกระตุ้นให้สมองโล่งมากที่สุดด้วยนะคะอ่ะนอกเหนือจากนี้นะคะพอสมองโล่งแล้วทำให้สมองปลอดโปร่ง ดังนั้นเวลาเราคิดอะไรที่มันแบบครีเอทีฟขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยอ่ะประสิทธิภาพก็คือการคือจริงๆแล้วการสร้างประสิทธิภาพให้ตัวเองเนี่ยอาจจะเกิดจากการตื่นเช้า ซึ่งเป็นเหตุผลที่ค่อนข้าง make sense นะคะแต่ไม่สามารถระบุได้ชัดๆหรอกว่าแบบเพราะว่าบรรยากาศที่มันเงียบสงบหรือเปล่า หรือว่าการทำงานของสมองที่มันลื่นไหลกว่าเดิมหรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆประสิทธิภาพที่พูดถึงเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่การคือความคิดที่มัน flow หรือว่าลื่นไหลขึ้น แต่รวมๆถึงแบบพวกการทำงานที่บรรลุผลสำเร็จได้เร็วขึ้นอีกด้วยนะ แต่ประสิทธิภาพก็ต้องขึ้นอยู่กับบรรยากาศในการทำงานด้วย ไม่ใช่ตื่นเช้าขึ้นมา แต่ว่าบรรยากาศรอบตัวไม่น่าทำงานเลยนะ ดังนั้นสภาพแวดล้อมการทำงานก็ต้องพร้อมด้วย ที่จริงแล้วค่ะ การทำงานเสร็จประมาณ สาม ขั้นตอนภายใน เก้าโมงเนี่ย แม้ว่าจะเป็นความท้าทายสำหรับหลายๆท่านนะคะ แต่สำหรับคนที่ตื่นเช้าเป็นปกตินั่นคือเป็นเรื่องธรรมดามากนะ อืม ค่ะ นอกเหนือจากนี้ค่ะ ทำไมเราถึงจะต้องตื่นเช้าขนาดนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความทะเยอทะยาน อ่า เริ่มต้นวันใหม่ด้วยความทะเยอทะยานยังไง จริงๆค่ะ เอ่อ การเริ่มต้นวันใหม่เนี่ย มันสามารถที่จะเริ่มต้นได้จาก กี่โมงที่ที่ท่านคิด จริงๆก็คือถ้าเราตื่นเช้าเนี่ย มัน ถือว่าได้เปรียบกว่าคนอื่นๆ เพราะว่าการตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย ต้องมาพร้อมกับเป้าหมายรายวัน แม้ว่าจะเป็นสิ่งแบบเล็กๆน้อยๆก็ตามนะ แต่อย่างน้อย ควรตั้งเป้าให้ได้ ห้า เป้าหมายขึ้นไป สิ่งที่จะกระตุ้นให้เราสนุกสนานกับการใช้ชีวิตตั้งแต่เช้าก็คือความท้าทายนั่นเอง เพราะมันจะทำให้เรารู้สึกแอคทีฟมากกว่าเดิมค่ะ ที่สำคัญการบรรลุเป้าหมายในแต่ละวันเนี่ยก็ยังช่วยทำให้ให้ความรู้สึกมั่นใจแล้วก็ศรัทธาในตัวเองเพิ่มขึ้นด้วย อืม นอกเหนือจากนี้ค่ะ ก็บอกว่ามันยังจะทำให้เราเนี่ยมีเวลาเพิ่มขึ้นด้วย มีเวลามากขึ้นนั่นเองนะคะ การมีเวลามากขึ้นเนี่ยแม้ว่าการทำงาน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นอาจจะเป็น perfect timing ของหลายๆบริษัท แล้วก็จะเหมาะสมกับหลายๆคน แต่ว่าถ้าคุณเริ่มต้นทำงานก่อนเวลาที่กำหนด ช่วงเวลาที่เหลือในตอนบ่ายๆ คุณอาจจะทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง แล้วก็เป็นการพัฒนาศักยภาพตัวเองได้ด้วยนะคะ เคยได้ยินไหมคะว่าเวลาที่ใช้ในการทำงานใดๆ จะสามารถยืดออกตามเวลาที่มีเหลืออยู่ก่อนส่งงานชิ้นนั้นๆ อ่า งงไหมคะ ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ สมมุติว่า เราตื่นนอนช่วงประมาณ ตีห้าครึ่ง อ่า ตื่นนอนตีห้าครึ่งมาแล้ว ก่อนที่จะเดินไปหน้าคอมพิวเตอร์ประมาณหกโมง เรามีเวลาตั้ง สามสิบ นาทีก่อนที่จะเริ่มงาน มันเป็น สามสิบ นาทีที่มีค่าใช่ไหมคะ สามารถเปลี่ยนเกมการทำงานได้ แต่เวลาที่กำหนดนี้สามารถยืดหยุ่นได้ คุณอาจจะเดินไปเปิดคอมเวลา แปดโมงก็ได้นะคะ เพราะว่าการ เอ่อ ปรากฏการณ์เวลาที่ชัดเจนจะทำให้การทำงานนั้นง่ายขึ้นนั่นเอง อ่า นอกเหนือจากนี้ก็บอกว่ากฎของการเสีย ก็น้อยลงอีกด้วย ทฤษฎีนี้มันก็ ดีมากนะ ถ้านำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ กฎของการเสียน้อยลงก็คือเสียทุกๆอย่างน้อยลง ทั้งเวลา เสียเวลาน้อยลง สมอง ความคิด ถ้าเปรียบเทียบมนุษย์เราที่ต้องตื่นเช้า ก็จะเหมือนกับเครื่องจักรค่ะ ที่มีกระบวนการการผลิตที่มัน ลีนมากๆนั่นเอง พูดให้เป็นเห็นภาพง่ายๆนะก็คือหลังจากที่เราตื่นนอนขึ้นมาแล้วค่ะถ้าเราไม่ได้ใช้ความคิดที่สดใหม่ทันทีแต่เราเบรกสิ่งนั้นด้วยการดูแบบ YouTube Facebook หรือโซเชียลมีเดียใดๆอื่นๆนะคะซึ่งอันนี้คนส่วนมากจะเป็นพอเราตื่นมาปุ๊บจับมือถืออันดับแรกเช็คก่อนละว่าความเคลื่อนไหวตอนนี้เป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะมีอะไรเคลื่อนไหวกันบ้าง พอทำแบบนี้ปุ๊บจากความคิดที่สดใหม่ค่ะมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ถูกผสมเติมแต่งเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมก่อนไปสู่กระบวนการการทำงานจริงๆนั่นเองนะคะยิ่งปัจจุบันงานวิจัยค่ะระบุว่าผู้คนใช้มือถือเฉลี่ยสี่ชั่วโมงต่อวันนะคะแต่คนไทยจริงๆก็ ก็ ก็คือมากกว่านั้น ยิ่งทำให้เราเสียเวลามากขึ้นไปอีกเพราะกว่าจะเริ่มงานจริงๆก็หลังจากที่ใช้เวลาไปแล้วเกือบครึ่งวันนั่นเองค่ะอืมนอกเหนือจากนี้ค่ะก็บอกว่าการที่เรา นอนตื่นเช้าทุกวันเนี่ยจะทำให้เราคิดบวกมากขึ้นนะคะคิดบวกมากขึ้น ทำให้เราแบบมีเป็นดูเป็นคนมีความสุขมากขึ้นนั่นเองอืม การที่เราคิดบวกค่ะเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าลองคิดดูว่า หลังจากที่เราตื่นขึ้นมาตีห้าครึ่งแล้วก็เราตรงดิ่งเริ่มทำงานทันทีเนี่ยหรืออาจจะหลังจากนั้นประมาณสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงเวลาผ่านไปถึงประมาณเก้าโมงครึ่งงานของคุณดำเนินมาได้ครึ่งทางแล้ว หรือมากกว่าครึ่งแล้วอ่ะเราก็จะเผลอยิ้มออกมาทันทีแน่ๆเลยใช่ไหมอ่ะเพราะว่าเวลานั้นคนส่วนใหญ่อาจจะแบบเพิ่งเริ่มทำงานก็ได้อะไรเงี้ยคือจริงๆพวกนี้มันเป็นถึงแม้มันเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆเช่นแบบรดน้ำต้นไม้ อ่าตอนเช้าอย่างเงี้ยไม่ต้องเร่งรีบอะไรแค่นี้คือจะทำให้เรากลายเป็นคนคิดบวกโดยไม่รู้ตัวนะเพราะว่าชัยชนะเล็กน้อยเนี่ยก็คือเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตัวเองเช่นกันนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะเขาบอกว่า คนที่ตื่นเช้าๆเนี่ย จะกลายเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้นด้วยอ่ะเหตุผลข้อนี้จริงๆเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องตามมาในเมื่อเราตื่นเช้าทำงานเสร็จเร็วขึ้น มี มีเวลาที่จะ อ่าอยู่กับตัวเองหรือว่าทำอะไรมากขึ้นนะคะแน่นอนค่ะมันก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่าเพราะว่า พวกฮอร์โมนเขาเรียกว่าฮอร์โมนเอนโดรฟินก็คือต้องหลั่งออกมาเป็นปกติอยู่แล้วซึ่งมันก็คือสารที่เกิดจากความสุขนั่นแหละที่สำคัญค่ะระยะยาวก็คือเราจะกลายเป็นคนที่ใจเย็นใจเบาเอ่ออารมณ์แบบอารมณ์ ไม่อารมณ์ร้อนอย่างเงี้ยค่ะคือทำอะไรก็มีสติมากขึ้นอีกด้วยถ้าเราตื่น เช้านะ แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบเป็นคนตื่นสายบ่อยๆเนี่ย รู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่ทัน เดี๋ยวกลายเป็นคนหงุดหงิดไปไปเรื่อยเลยนะคะ อืม บอกตัวเองก่อนเลย หนึ่ง อ่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายค่ะ ที่ความที่เราตื่นเช้านี่มีประโยชน์ยังไง ก็คือจะกลายเป็นคนที่อยากเป็น จุดสูงสุดของภารกิจนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงสำเร็จ ในที่สุดเราก็ได้เป็นในสิ่งที่อยากเป็นนะคะ เราสั่งสมองให้จดจำ และก็ระหว่างการฝึกฝน ว่าเราต้องอยากเป็นคนตื่นเช้า อย่างเงี้ยซ้ำไปซ้ำมานะ จนสุดท้ายผลลัพธ์นี้ก็จะได้มาจนได้นั่นเอง นั่นเอง อ่า นี่นะคะก็เป็นเก้าเหตุผลที่ทุกคนควรจะทราบดีว่าทำไมเราถึงจะต้องตื่นเช้ากัน อ่า มันดียังไงนะคะ คือแบบคนที่บังคับตัวเองได้ก็จะเป็นผลดีแบบในไม่ใช่แค่ระยะสั้นนะคะผู้ชม ระยะสั้นก็คือแบบในกิจวัตรประจำวันของต่างๆมันก็จะดีขึ้น ระยะยาวก็มีผลอีกด้วยนะคะ คือทุกๆอย่างเนี่ยต้องมีระยะเวลาของมันเนาะ แม้แต่การตื่นนอนตอนเช้าจะเป็นนิสัยก็ต้องใช้เวลาไม่ต่างกันค่ะ เวลาเป็นสิ่งสำคัญมาก รวมถึงความเชื่อมั่นในตนเองด้วยนะคะ ท่องไว้ค่ะว่า I can do it อ่า อย่าลืมนะคะ สำหรับใครที่ยังตอนนี้ยังไม่ได้เป็น Morning person นะคะ ตัวนั่นเองเช่นกัน อืม แต่เราต้องฝึกแล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีทั้งต่อสุขภาพของเรา ตื่นเช้ามาสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ สดใส แล้วก็ดีทั้งสุขภาพ สุขภาพใจเราด้วย อ่า นะคะ ดีทั้งสมองด้วยนะคะ เราก็ฝึกคิด ฝึกกลายเป็นคนที่ เอิ่ม ทำอะไรได้อย่างท่วงทันเวลาด้วยนะคะ และจะทำให้เราไม่อารมณ์ร้อนอีกด้วย อืม ฝากไว้ด้วยค่ะท่านผู้ชม เคยน่าจะหลายหลายท่านน่าจะเคยได้ยินนะว่าแบบคนที่อย่างเช่นคนรวยๆหรือคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยส่วนใหญ่มักจะตื่นเช้ากันเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ อืมนุ่นนำเรื่องราวเพียงเท่านี้มาฝากท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะสองทุ่มเกือบสามทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ อ่า สองทุ่มกว่าๆแล้ว เกือบสามทุ่ม เดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวนอนกันแล้วนะ ไปอาบน้ำดู อ่าดูฟังสาระน่ารู้แบบนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวกันนะ ใครที่อาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวนอนนะคะ เราจะได้นอนเร็วๆ แล้วก็ตื่นเช้าๆกลายเป็น Morning person นั่นเองนะคะ ค่ะ นุ่นนำเรื่องราวเพียงนี้มาฝากท่านผู้ชมค่ะ วันพุธแบบนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ กาแฟแอนนาฟิก กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟผสมอะโวคาโดที่ดื่มแล้วดีทั้งภายในสู่ภายนอกนะคะ รวมไปถึงค่ะ แพรปูโชคอุดมรัตน์ด้วยค่ะ แล้วก็บริษัทบุญเยี่ยมและสหายนะคะ แล้วก็รวมไปถึงค่ะ บริษัทเฮนโชจำกัดค่ะ ที่ผลิตรายการดีๆเพื่อกลุ่มจัดซื้อและวิศวกรในประเทศไทยมาแบบนี้ด้วยนะคะ ที่สำคัญขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมกันนะคะ เดี๋ยววันศุกร์ วันศุกร์นะคะอ่ะเดี๋ยววันพุธหน้านุ่นจะนำเรื่องราวไหนมาฝากท่านผู้ชมนะคะก็อย่าลืมติดตามกันนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นุ่นต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ